กลิ่นยาสูบ ดึกคืนหนึ่งผมออกไปกรีดยาง คืนนี้อากาศเย็นดีทำให้น้ำยางที่กรีดออกมาดีมาก ผมเลยอารมณ์ดีกรีดไปด้วยร้องเพลงไปด้วย ทันใดนั้นจมูกของผมก็ได้กลิ่นของยาสูบ ชักไม่ดีแล้ว ซึ่งที่มาของกลิ่นคงจะไม่ไกลจากตัวผมนัก ผมจึงมองไปดูรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นมีใคร มันทำให้ผมต้องแปลกใจ เพราะว่าวันนี้ผมมากรีดคนเดียว ผมก็ได้แต่สงสัยแล้วก็กรีดยางต่อไปเรื่อยๆ จนได้กลิ่นที่แรงขึ้นและก็แรงขึ้น มันยิ่งทำให้ผมครุ่นคิดหนักเข้าไปอีก ทันใดนั้นก็มีเสียงทักถามผมมาจากสวนข้างๆ <coughs> น้ำยางออกดีไหมพ่อหนุ่ม อ้าว ชิบหาย ผมก็ตกใจสิ แล้วก็มองไปรอบๆอีกครั้ง แต่ก็ไม่เห็นมีใคร ผมจึงเดินไปดูที่สวนข้างๆ และเสียงก็ทักผมขึ้นมาอีกว่า <coughs> น้ำยางออกดีบ่ ผมจึงมองขึ้นไปตามเสียงนั้นที่อยู่บนต้นไม้ และก็ได้เห็นขาที่นั่งพาดอยู่กับกิ่งไม้ เป็นผู้ชายแก่ๆ ทรงโบราณ ผอมๆ มีผ้าขาวม้าพาดที่ไหล่ ใบหน้ามีหนวดเขี้ยว แต่ไม่มีลูกในตา เห็นเป็นตาโบ๋ๆ ชิบหาย กูไปละ ใครจะอยู่ก็อยู่